คุณผู้ชมครับในฐานะที่เราเองก็เป็นผู้ผลิตสื่อนะครับสิ่งหนึ่งที่เรากังวลมาตลอดก็คือเนื้อหาและคุณภาพของคอนเทนต์ของสิ่งที่เราจะนำเสนอไปก็เลยมีการประชุมหารือร่วมกันครับทั้งผู้ผลิตสื่อนักวิชาการรวมถึงองค์กรผู้บริโภคทำยังไงให้ตอบโจทย์ให้ได้นะครับว่าเราจะผลิตสื่อที่มีคุณภาพไม่เน้นเรื่องของความรุนแรงอยากจะหลีกเลี่ยงไปเลยแหละรวมถึงที่สำคัญก็คือปลดล็อกจากกับดักของเรตติ้งให้ได้ครับ หลักสูตรผู้บริหารยุทธศาสตร์การสื่อสารมวลชนระดับสูงด้านกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์หรือว่าบยสสรุ่นที่ 2 ร่วมกับสถาบันอิสราจัดสัมมนาสาธารณะหัวข้อคอนเทนต์คุณภาพกับโอกาสเติบโตในสมรภูมิเรตติ้ง โดยมีผู้ร่วมอภิปรายบนเวทีสัมมนาที่น่าสนใจนะครับอย่างรองศาสตราจารย์พิจิตราสุภสวัสดิ์สกุล เป็นรองคณบดีคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่บอกว่าสื่อเป็นสินค้าที่กระทบกับวิธีคิดของคน ฉะนั้นเนี่ยสื่อต้องเป็นตะเกียงให้กับสังคมด้วย แต่ว่าหลายครั้งสังคมก็เป็นตะเกียงเคาะสื่อนะครับ เราควรต้องสร้างจุดสมดุลของการกระหายเรตติ้งกับการให้คุณค่ากับสังคม ซึ่งในหลาย ๆ เหตุการณ์ก็สะท้อนถึงคุณภาพของจรรยาบรรณและจิตสำนึกในการทำงานครับ
พอเกิด mass shooting ปุ๊บมีสำนักข่าวพยายามทำให้คนนั้นอะออกแนวเป็นฮีโร่ฮีโร่ไงหาความชอบธรรมให้เขาว่าเหตุใดเขาถึงทำแบบนั้น ต้องไม่ให้เขาเป็นฮีโร่ต้องไม่ใส่ชื่อเขา
ไม่
ต้องไม่ให้เขามีตัวตนใน
ขุดประวัติทั้งหลาย
ไม่ควรมีตัวตนในข่าวค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่จะต้องทำในสำหรับ mass shooting เพราะว่ามันมีงานวิจัยออกมาแล้วว่า mass shooting มันสามารถสร้าง copycat หรือว่าการเลียนแบบได้
ด้านนางสาวสารีอ๋องสมหวังเลขาธิการสภาองค์กรของผู้บริโภคนะครับบอกว่าสื่อต้องสร้างความเปลี่ยนแปลงและสามารถสร้างความรู้ไปพร้อมๆกับความสนุกต้องมีเนื้อหาที่มีคุณภาพนะครับเรตติ้งกับการทำข่าวคุณภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่ไปด้วยกันได้ขณะที่ผู้ผลิตและเจ้าของสื่อก็ย้ำว่าการ balance เรตติ้งกับคุณภาพเป็นสิ่งที่สื่อในประเทศไทยเผชิญมาโดยตลอดนะครับและต้องยอมรับว่าสื่อยังคงติดกับดักเรตติ้งอยู่ก็ต้องหาจังหวะและโอกาสในการเสริมคุณค่าให้กับประชาชนและพัฒนาให้เกิดคอนเทนต์คุณภาพ นอกจากนี้ทางผู้เข้าอบรมบยสสรุ่นที่ 2 ยังได้นำเสนอแนวคิดใหม่และผลงานต้นฉบับเป็นผลงานต้นแบบเลยนะครับ original เลยเพื่อช่วยให้หลุดพ้นจากกับดักเรตติ้งอาทิ The Premium คนสื่ออยู่ได้คนอ่านยอมจ่าย แอปพลิเคชันคนข่าวและนวัตกรรมข่าวมีสาระครับ